สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลทั่วโลกเข้มข้นน่าติดตามนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์สองคู่ฟุตบอลถ้วยยุโรปยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย แอท swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่รายแอท swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกเราไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดสองเป็นเกมระหว่างซิกมาโอโรมุสทีมลีกเช็กพบกับมัลโม่ทีมลีกสวีเดน นัดแรกซิกมาโอโรมุสแพ้มาขาดรอย ศูนย์สาม ทำให้โอกาสพลิกกลับมาเข้ารอบค่อนข้างยากลำบากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเชื่อว่ายังจะมีลูกฮึดเดินหน้าเกมบุกมากขึ้นนะครับประกอบกับทางมัลโม่ถ้าเราดูจากเรื่องของผลงานฟอร์มการเล่นยามออกนอกรังระดับทวีปต้องบอกนะครับว่ามัลโม่ค่อนข้างแย่นะครับเกมรับกลายเป็นสมาธิหลุดง่ายและภาพรวมช่วงหลังเกมรุกพวกเขาไม่ดุดันเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบผมมองว่ายกสองวันนี้ซิกมาโอโรมุสจะไม่แพ้นะครับหรือดีพอถึงขั้นเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์ซิกมาโอโรมุสนะครับคู่ต่อมายังอยู่ที่ยูโรปาลีกนะครับเป็นเกมระหว่าง เอฟ ซี เอส บี หรือว่าสเตอัวบูคาเรสต์พบ กับ ทางอาเบอร์ดีนทีมจาก สกอตแลนด์นัดแรกคู่นี้กินกันไม่ลงเสมอกัน สองสอง นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากรายละเอียดรูปเกมปัจจัยต่างๆต้องบอกนะครับว่า เอฟ ซี เอส บี ดีกว่าเยอะพอสมควรวันนี้พวกเขามาเล่นนัดสองในบ้านตัวเองเชื่อว่าน่าจะทำได้ดีมากขึ้นกล้าเปิดเกมบุกมากขึ้นและเชื่อว่าสมาธิเกมรับจะเล่นแบบมีความแน่นอนมากขึ้นนะครับเรื่องของประสบการณ์ศักยภาพทักษะความสามารถเฉพาะตัวดีกว่าอยู่แล้ววันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเจอกับทางอาเบอร์ดีนนะครับซึ่งฟอร์มตอนนี้ภาพรวมหนักไปทางแย่เกมรับก็ห่วยเกมรุกก็ไร้ทีเด็ดไปคู่นะครับยิ่งเดินทางไกลมาเล่นนอกบ้านแบบนี้เชื่อว่าพวกเขาจะไม่สามารถยืนระยะได้เพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วเชื่อว่าสุดท้าย เอฟ ซี เอส บี จะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเบียดเอาชนะได้ตามเป้าหมายเชียร์ เอฟ ซี เอส บี นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกคืนวันนี้นะครับเชียร์ซิกมาโอโลมุสและ เอฟ ซี เอส บี ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ